ยินแล้ว
นี่เพิ่งกินข้าวเมื่อกี้นี้
บ่เขากินข้าวสายเนาะ
อ่ะสวัสดีค่ะ กินอีกแล้วนะคะสว
เอ้ยขวดน้ำพออยู่พุ่น
โอ้นี่เหรอทอดเหรอภาษาทอดมาเหรอ
อืม เขาว่าจะเอาแบบกรอบโอ้ยลุงเสือว่าพอแล้ว
อืม
โอ้ปะดา มาปล่อยมดป่ากินเขานั่นน่ะ
เอาแล้วบ่
อืม
โอ้โหยังลงคลิป
เอิ้นไผก็บ่ได้ยินจักเทื่อ
เฮ้ย
เออในพวกกับเสือมานำเออ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไงกับน้องไงหั่นเด้
เดี๋ยวใหญ่ก็ยังไม่จบงาน น้องก็ยังไปหาต่อคลิปอยู่
หมกปลาซิวเต็มหม้อหนึ่ง
คอยก็พอดีปลูกแล้วปลูกมะเขือมะเขือกับมะพริกแล้วก็มานี่ละเอาโง่กินน้ำแล้ว
ยากเด้อข่อยสิเฮ็ดให้กินนั่น
อืมเอาโง่กินน้ำเอาเฮาหมแล้วก็มาละคอยกัน
ภาษาเรียบร้อยแล้วของผม
หึ
โอ้เราบอกของผมเรียบร้อยแล้ว
เมื่อเช้าข่อยก็มกใส่ใบตองเด้ล่ะ
เออ เอาหมเรียบร้อยแล้วกินน้ำเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เสื้อบะตองเล่ง
แม้นมาตรงเลขเขาอยู่คันเดียวยาเขาลืมบอกเจ้า
หอม
มันง่ายอะใส่หม้อ
เสื้อบะตองเล่งกับตอดกะตีบ่จังคือเท้าเด้อ
นี่ล่ะข้าว อืม
อิ่ม
อืมมันหอมเลยเนาะ
อิ่ม
กินกับข้าวเล่นเป็นสางเด้อ
กินแต่งซื่อๆเนี่ยนะเอาเราเข้าจากไม่เฉย
เป็นสางเอ่ออันยังก็
ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าบ่
ตะกี้นะพุงโลก้นกอดเหรอ
เออเขาเว้านะจะเป็นพุ่งโลก
อันนี้ก็พุงโลอีหลีเลย
เออพุงรอแล้วยังแต่ก้น
เป็นสร้างเด้อลูกหลานเอ้าเป็นเฮ็ด
อืม กินเล่นที่
เป็นได้ดอกนี่แต่
โอ้มีบ่บ่มีตำบักหุ่งเนาะคือกันเด้อสุดยอดเลยจ้ะ
อืม
บ่เผ็ดยานยาที่กินบ่ได้
อืม
ใส่พริกสี่หาเม็ดหนึ่งเขาก็อิ่มน้ำเลยสงสัยบ่เบิดเขามันจะจะ
นี่นะ นี่นะต้องกินให้หมดแล้วข้าวเนี่ย
ข้าวไม่ดาอยู่ในจานยังอยู่ไหม
จ้าจ้า
ค่อยรู้เลยว่าพ่อถ้าคนแล้วกินไม่หมดคนนี้แหละอยากกินปลามาก
อืม
ปลาที่กินทั้งตัวมันได้ทั้งได้ทั้งหัวได้ทั้งตั้ง
อืมไม่ต้องเลือกเลย
มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวผู้ใหญ่ใจดีมาเดี๋ยวไม่ได้คลิปที่สิบนะ
อย่ารีบนะที
เออ
เดี๋ยวคอยคอยสิจัดการเองคอยนำบ่เกินหกคลิปแต่ละมือนะ <laughs> อย่างหลายแล้วเด้อนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีหยัง
เฮ้ยอหย่างมากนี่หือ
เอา เอามาตั้งอย่างดี โอ้ยอีหยังเนาะอืมนั่นไปจิ้มอยู่ผู้เดียวบัดนี้
อืม ลากมันอย่างมากบัน
ป่านี่นะป่าตัวที่อืม
อืม มาเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มาเด้อมาตุ้มโฮมมื้อเที่ยงค่ะ
ตอนมันถือที่แรกอ่ะ แค่อันนั้นน่ะ
บ่มีฮอดที่เหนือยายเอ้ยมีแต่ปลาออยซอย
ป้าจ๋าหมกปลาทอดปลา
กินข้าววันหนึ่งก็สามคลิปเลยเนาะ
เอาละ
เช้าเที่ยงเย็นบ่
เออ
ดีไม่ดีสี่
ฮะ
เช้าเที่ยงเย็น
มีอะไรอีกนะมื้อไหนอีก
บ่ายแลง
อืม
ค่ำมืด ตื่นตา
อยากอยากเวลาใดก็กินเวลานั้นแหละที
ค่อยนี้เราอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะค่อยกิน
คลิปค่อยมีอยู่สักครัวห้าคลิป
อ่า
ดีเลยเก่งไปดูได้เลย
ก็ค่อยคนอยู่ครัว
ยังไม่ออกครัวได้แล้วห้าคลิป
อืม
อ๋อคุณผู้ชมนะฮะ
จะเอาจะเอาเจ็ดแปดคลิปก็ได้ต่อวันละครัว
โอ้ย
นี่ไงผักของเราก็ยังอยู่
ไม่ต้องออกไปไหนเลยใช่ไหม
อืม
ก็มันมี
อืม
อืม
ขอบปลาต้ม
เหรอ
บ่มันมันมันเป็นของปลาส้ม
เพื่อไม่กิน
น่ะหัวปลายังอยู่พงสุดา
อืม
ก็กินแล้ว
กินแล้วก็กินอีก
หัวปลาในหม้อเนี่ยเป็นร้อยหัว
อืม วันนี้กินปลาทั้งวัน
เอ้ย พงสุดาบอกว่าไอ้นี่มันข้างคืนแล้วไอ้นี่ไอ้นี่สดๆจากเตา
อืม
อันนี้ปลาจากไหนเนี่ย
ไม่ดูเนี่ยภาษามาเนี่ย
ปลาจากวังเยี่ยม
อ๋อปลาจากวังเยี่ยม
อืม
โอ้โห
ปลาต่างแดนปลาต่างแดน
สุดตื่นเต้น
ปลาต่างแดน
อ๋อคุณผู้ชมดู
แม่นบอกมาจากวังเยี่ยม
อันนี้เอาไปนึ่งเหรอ
นี่ มีทั้งหมก อันนี้หมก
มันอร่อยไหม
อันนี้ทอด
อ๋อทอดเหรอ
เหรออร่อยไหม
มาชิมดิ
มีมีนั่นไหมกุนจิมันไหม
หืม
กุนจิ
อย่าเอาออกแล้ว
เอาออกแล้วเหรอ
ไม่มี ยังสะอาดเลยเด้อนี่
อื
ขาวจูนพูน
ม
ภาษาทำให้กินได้ไหม
อืม
ฝีมือภาษาบ่
เออ
อร่อย อร่อย
นะก็บอกว่าเอาอุนจิออกแล้ว
ขอหน่อย
ยากเด้อคอย
นะฮะ
ขอหน่อย
สิเฮ็ดให้กินนะ
อร่อยปะ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
อืมขอหน่อย ขอหน่อย เอ้าเรียบร้อยแล้วบ่ยา
นี่คุณผู้ชมดูนะฮะ
ตักเอารสในหม้อยัง
อ้าว
เขาเรียกปลาอะไรภาษา
ย่าอิ่มแล้วบ่ย่าน่ะ
อันนี้ปลาขาว
เขาเรียกว่าปลาขาวเหรอ
อืม
มีทั้งทอดมีทั้งหมก
อืม
ก็เอิ้นตามภาษาบ้านเฮาเนาะปลาขาว
เขาเขาดักมองหรือว่า
อันนี้ปลาซิว
อ
ใส่เบ็ดหรือว่าจากแยง
ืม
นี่แยง
ฝีมือภาษา
มันลงอันนั้นแหละอืม
ลุงแยงใช่ไหม
หมกปลาแซ่บหลาย
อืม
อร่อยนะ
ฉันเห็น
แยงแยง
ฉัน
อืม
ดูเขากินข้าว
ทำไม
เยอะมากเลยวันนี้
มาเด้อหมกปลาเด้อ
ถ้าได้ดูคลิปไปแล้วก็จะเห็นนะฮะ
เราเราเราก็มีกับข้าวเหมือนเดิมเลย เราไม่ได้มีอะไรหรอกเห็นไหมเนี่ย
ที่ภาษา
อืม
คนมาให้ทั้งหญ้า คือคนมาทั้งอาหารวัวทั้งอาหารคนนะว่าง่าย ๆ นะฮะวันนี้
วันนี้ ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยง
เลี้ยงเลี้ยงแต่ปลาบ่
เลี้ยงกับข้าวมื้อเที่ยง
ไม่คือถ้าจะเอาอาหารวัวอย่างเดียวก็กลัวคนจะอดอยากไง
อืม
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 แล้วก็ทำหน้าใจสิเหมือนเหมือนเมื่อวานเลยสิ
ดูวัวกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อย
ย่าชี้อิ่มแล้วบอกย่าชี้น่ะ
อืม อร่อยมากนะคะ FC
อร่อยอร่อย
หมกปลาหมกหม้อ หมกปลาซิ่ว
อืม
หมกปลาซิ่วน้อยก้อยปลาซิ่วใหญ่
นั่น
อืม คือมีหมกมันบ่โคนกินข้าวกับหัวมันจะเป็นบานนี่เสีย
อืม
นี่เด้อข้าว
โอ้
อืม
มันปิ้งแต่ยังไม่สุกนะเนี่ย
อะไร
สุกแล้วเอาไปนึ่งก่อน
ใช่เหรอ
เอาไปนึ่งแล้วก็ย่างให้มันหอมก่อน
อืม
อ๋อ คือเอาไปนึ่งมาแล้ว แล้วถึงไปย่างทีหลัง
ใช่ ใช่แล้ว
อืม
เออสูตรเปรี้ยวบ่
แล้วก็ขอบคุณนะฮะแม่น้อยนิวยอร์กนะฮะแล้วก็ยังมีแคน
สูตรก็แจ็คสูตรไป
แม่นหยัง
ตาลูป
ไปเออ
มันบอกคืออีปีอีอันนั้นนะ
แล้วก็มีอาหารที่ทานเมื่อเย็นกับตอนเช้าอีกเนาะนะฮะ
เวทีมาบอก
อืม
โอเคมีต่อนะลุงป้าแล้วก็พวกเราทุกคนเลยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ต้นแม่ทอง
ไม่รู้แล้ว
เออสวยได้ตัวนั้นนะมันเหลือง
ครับอืม
เหรอ
หืม
มันมีข้าวก็มี
หมดต้นแม่ทองตัวเนี้ย
กลัวอะไร
นี่เค็มหม้อ
ต้นแม่ทอง
มันสวยอ๋อ
น้ำพริกคือเก่าค่ะท่าน
อืม
เราต้องตัดแต่งอ่ะ
ผู้ชม
เราต้องแต่งกิ่งให้สวยเหมือนสวนลุมอ่ะอุ้ยสวยสวนลุม
ก็จะอยู่ขากล้องมาแล้ว
อืมเดี๋ยวขอถ่ายก่อนเอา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 กล้องไปก่อน
เราก็จะชาร์จแบตด้วย
มันย้อนแสงนี่ทำไมมัน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ